ร้านอาหารตามสั่งของแหวน เป็นร้านอาหารตามสั่งในชุมชน ที่ผู้คนมักจะไปกินกันเป็นประจำ ก็คงจะเป็นอาหารตามสั่งที่อร่อยทำให้ลูกค้าติดใจ เพราะมันถูกปากลูกค้านั่นเอง แต่นอกจากฝีมือการทำอาหารที่อร่อยแล้ว ก็คงจะเป็นแม่ค้าที่มีลีลาการทำอาหาร แถมหน้าตาเธอก็ยังดีมากด้วย ไม่ว่าจะเป็นหุ่นหรือหน้าตา มักจะถูกอกถูกใจลูกค้าหนุ่มๆ ทั้งวัยเรียนและวัยทำงาน ลูกค้าผู้ชายมักจะมากินอาหารร้านเธอเป็นประจำ สวัสดีค่ะคุณลูกค้าเรียกเข้ามาเลยนะคะ ร้านอาหารตามสั่งของแหวนเนี่ยทำอาหารสดใหม่ทุกวันเลยค่ะ อยากจะกินอะไรเนี่ยก็มากินกันได้เลยนะคะ ลูกค้าผู้ชายเข้าร้านแหวนเยอะมาก เนื่องจากว่าแหวนเธอมีหน้าตาที่สวยทำให้ลูกค้าผู้ชายหลายๆ คนชื่นชอบในตัวแหวนมาก และมักจะมาอุดหนุนร้านอาหารตามสั่งของแหวนเป็นประจำ รอสักครู่หนึ่งนะคะสำหรับใครเนี่ยที่สั่งไข่ยัดไส้ไว้ แหวนเนี่ยกำลังผัดไข่อยู่ รอสักครู่หนึ่งนะคะ คุณลูกค้าทั้งหลาย
ฉันอะรำคาญยายแหวนแม่ค้าคนนี้จริงๆเลย ไม่รู้ทำไมแฟนฉันถึงได้ติดอกติดใจมันนักหนา
ใช่แกหน้าตามันก็งั้นๆน่ะ ไม่เห็นสวยเท่าพวกเราเลย
จริงดูสิเนี่ย ฝีมือการทำอาหารก็ธรรมดาธรรมดาไม่เห็นอร่อยเลย
นี่ไอ้พวกนี้นินทาเราเหรอเนี่ย นินทานักแล้วก็ เดี๋ยวฉันก็จับมาทำไข่ยัดไส้ซะเลย เฮ้ยน่าโมโหจริงๆ
แหวน ไข่ยัดไส้หมดหรือยังอะ เราหิวมากๆเลย เราอยากกินฝีมือแหวนอีกแล้ว ทำไข่ยัดไส้ให้เราหน่อยนะแหวน
อ้าวจืด วันนี้มาซะดึกเลยนะ นึกว่าจะไม่มากินไข่ยัดไส้แล้ว ไปนั่งรอที่โต๊ะได้เลย ไข่ยัดไส้พิเศษเหมือนเดิมใช่ไหมล่ะ เป็นยังไงอร่อยใช่ไหมล่ะ
อือหืออร่อยมากๆเลยอ่ะวันนี้เนื้อนุ่มเป็นพิเศษหรือเปล่าอ่ะเธอใช้เนื้ออะไรหมักรสชาติถึงได้ดีขนาดนี้
ก็เนื้อหมูเนื้อไก่ธรรมดานี่แหละ แต่วันนี้เนื้อมันสดใหม่หน่อยนะเพราะว่าเราเนี่ยเพิ่งหั่นสดๆร้อนๆเลย นี่ค่ะคุณตำรวจ ผัดกะเพราเนื้อที่สั่งไว้ได้แล้วค่ะ พิเศษเลยนะคะ แหวนใส่เนื้อให้เยอะๆเลย
ขอบใจมากๆเลยนะแหวน ให้พิเศษตลอดเลยขอบใจจริงๆจ้ะ
เอะช่วงนี้คนหายบ่อยนะคะคุณตำรวจ เกิดอะไรขึ้นกับผู้หญิงในหมู่บ้านเราคะเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ช่วงนี้มีแต่คนมาแจ้งความคนหาย ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงทั้งนั้นเลย
ทำไมน่าสงสารจังเลยนะ แบบนี้ใครจะมาอุดหนุนข้าวของร้านแหวนล่ะคะเนี่ย อ้าวจืดมาแล้วเหรอ เรากำลังปิดร้านเลย
เออนี่แหวนกำลังทำอะไรอยู่อ่ะแล้วนั่นเช็ดคราบอะไรอ่ะทำไมมันแดงขนาดนั้น
อ๋อ มันเป็นคราบเลือดหมูเลือดไก่น่ะ ไม่ต้องสนใจหรอกนะ พอดีว่าเราทำเลอะเปื้อนนิดหน่อยน่ะ ไปนั่งรอเลย
วันนี้ผมรู้สึกว่าผมไม่อยากทานไข่ยัดไส้ร้านแหวนเท่าไหร่เลยเพราะผมเห็นคราบอะไรแดงๆแบบนั้นมันทำให้ผมกินข้าวไม่ลงและอยากกลับบ้านเต็มที
จืด รอได้ก็รอนะ เรากำลังตั้งใจทำไข่ยัดไส้ให้เธออยู่ อย่าเพิ่งรีบกลับบ้านก่อนล่ะ รอแป๊บหนึ่งนะ เรากำลังทำอยู่ มาซะดึกเลย นี่เราเนี่ยแทบจะปิดร้านแล้วนะ แต่ว่าเราก็ยังรอเธออยู่ ไข่ยัดไส้นี้เราให้เนื้อเยอะๆเลย
เออโอเค
จืด นี่แกยังมาอีกเหรอเนี่ย
แหวนทำไมเธอทำแบบนี้
จืด เราอุตส่าห์ปล่อยเธอไปแล้วนะ แต่ดันมาแสรู้ไม่เข้าเรื่อง งั้นเธอเนี่ยก็ต้องมาเป็นวัตถุดิบให้เราแล้วแหละ ในเมื่อเธอรู้ความลับของเราแล้ว หนีไปก็ไม่รอดหรอกจืด